ไม่เก่งก็ระบายได้ อยากระบายสีน้ำเป็นเปลวไฟให้ออกมาสีสวยร้อนแรง แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง มาดูเทคนิคไล่สีเปลวไฟ สาม ระดับให้เป็นรูปนก phoenix แค่มีสีน้ำ Renaissance ชุด Starter Set ครบทุกอุปกรณ์ จะฝีมือแบบไหนก็ระบายได้ ระดับมือใหม่ใช้สีเหลืองลงสีให้เป็นรูปนก phoenix และระบายเปียกบนเปียกด้วยสีแดง ตวัดเส้นเปลวไฟให้คล้ายปีกนก เท่านี้เปลวไฟก็ดูสวยร้อนแรงแล้ว ระดับฝึกหัดใช้พู่กันแต้มสีน้ำเงินที่ปีกนก เพิ่มการ blend สีโทนเย็นเข้ามาให้มีสีสัน แต่ต้องใช้จังหวะมือในการระบายด้วย ให้สีฟุ้งเข้าหากันแบบสวยงาม และระดับมืออาชีพ เพิ่มความลึกของเปลวไฟด้วยการใช้โทนสีร้อนและโทนเย็น blend กันจนมีมิติของการผสมสี โดยปล่อยให้สีไหลไปกับปลายพู่กันอย่างสวยงาม แค่มีสีน้ำ Renaissance ชุด Starter Set เซตอุปกรณ์ครบครันที่ช่วยให้คุณสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้ทุกระดับ ตั้งแต่มือใหม่ไปจนถึงมืออาชีพ และนี่คือเปลวไฟนก phoenix ที่สวยร้อนแรงทั้ง สาม ระดับ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะ